ดังๆไง
อืม
ว่าไงครับวันนี้ เดี๋ยวเราไป
วันนี้เราจะไปไหนกันดี
กินเดย์ไนท์ เดินทัวร์ชมตลาดก่อนพรุ่งนี้ที่จะ
เปิดร้าน
ขาย
เปิดร้านเพราะพรุ่งนี้เปิดร้านแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่า
จะไม่มีคนเข้าหรือจะฝนตกหรือว่าจะยังไงยังไงล่มแน่ๆพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที
คิด dark ไว้ก่อน คิด dark ไว้ก่อนเพราะว่าเหตุการณ์มันเยอะเหลือเกินช่วงนี้หน้าฝนฤดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขายพวกเสื้อผ้า
ใช่ ใช่ แต่ไม่ต้องกลัวครับพรุ่งนี้ เต็มที่ก็300หรือไม่ก็ เสื้อแค่2ตัวอย่างเงี้ยประมาณนี้พอ วันนี้
โอเคให้ได้ค่าที่ก็พอ <laughs> ให้ได้ค่าที่ก็พอแต่ค่าที่คือผมออกเองคนเดียวเลยอันนี้ไม่มีหุ้นส่วนนะ
โอเคครับ ครับ ไม่ผมมานั่งเล่นไงผมก็ไม่นั่งคุยนั่งกินข้าวไงผมก็อยากกินข้าวไงผม ไม่รู้ว่าร้านมีอะไรบ้างไงผมเข้าไปนั่งกินข้าวพวกตลาดนี้มันกับข้าวเยอะมาก
เดี๋ยวเราไป survey ตลาดในวันนี้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในตลาดมาให้ดู
ได้ โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ตอนนี้มาพบกับกลุ่มศิลปินนะฮะ
<laughs> ศิลปินครับช่วงนี้
กลุ่มศิลปินนะฮะ โอ้โหวันนี้ก็ตลาดก็คึกคืนเหมือนเดิมนะ
ครับผมวันเสาร์ครับ
เดี๋ยวมา survey ตลาดกันดีกว่า
ช่วงนี้วันเสาร์ก็ต้องเป็นธรรมดาครับ อ่ะเดี๋ยวล็อกแรกเลยดีกว่า
สนใจไหมครับสนใจไหมครับ
โอ้ย ใจกระเป๋าตังค์ลืมเลย พี่ครับใบนี้เปิดแล้วเท่าไหร่
ได้อะไรครับ
คุ้นไหมครับ
โอ้โห
คุ้นไหมครับ
สวยใช้ได้เลยนะเหมือนคุ้นๆเหมือนเลยนะ
มันคุ้นๆเลย
เหมือนเลยนะ
พี่ทำเล่นในเฟซป่ะครับ เป็นไลน์เหรอครับพี่ ขอทักไลน์มาให้ครับเพราะให้ผมมีอยู่ ตัวหนึ่งที่ผมอยากให้พี่ทำให้เดี๋ยวให้ได้ป่ะ ถ้าสั่งเงี้ยครับ ครับใส่พวกนี้ครับแต่มันเป็นทรงนะครับ แต่มันไม่มันเป็นแบบนี้แหละครับแต่มันเป็นกระเป๋าเล็กกับกระเป๋าใหญ่ เดี๋ยวผมเอาให้ดู แต่ไม่แน่ก็เดี๋ยวเดินวนมาพี่เดี๋ยวเดินวนมาถ้าติดใจเดี๋ยวผมเดินวนมา เดี๋ยวไปดู
ร้านกระเป๋าหนังเนี่ยหาหนังแท้พวกนี้หายากเหลือเกิน
ร้านนี้แหละ
ข้างในมีอะไรอีกวะ
ไม่มีนี่ไปดูทางนี้ กูจำร้านที่มึงบอกได้ที่ร้านขายของเทพ โอ้ย ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ ระยะประชิด
เฮ้ยเดินเดินไป เดินไป
อ่ะหยุดยังไงนะ มันหยุดยังไงอ่ะมันหยุดยังไง
กด
ให้เท่าไหร่
140
ไม่เปิดอ่ะ
ฮะ
จัดไปสิ
ไม่รู้ดูก่อน แต่สวยดี
พี่จัดอ่ะพี่จัดสิ พี่จัด จัดพี่150เอง104ลดอีก ลดเลย ต่อไปพี่เชื่อผม
นี่ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ผมเชื่อพี่ ซื้อเลย
ด่วนเช็คกันเช็คกัน
โอ้ งานดีด้วย ใหม่ขนาดนี้ สีแดงด้วย โอ้โห เป็นผมผมเอาแล้วพี่ผมไม่พูดมากแล้วเนี่ยโอ้ถ้าผมอยากได้นะ
เกลียดคำพูดจังเลยเกลียดคำพูดจังเลยสัตว์เช็ดแม่
โอ้พี่ มันไม่ควรอยู่ในเนี่ย มันควรอยู่ในที่เก็บเสื้อของพี่ดี
<laughs> เป็นอย่างนี้เหรอไอสัตว์
ๆใช่ เอาเลยพี่
กูก็อยากได้นะ
ต่อไปต่อไปพี่
100 เดียว
ถามให้
ไอไม่โหดพอ80 อ่ะ 10ไว้
ลายเดียวเองลายสกินเล็กๆน่ารักน่ารัก คอแดงด้วย เอาไง
ดูก่อนเช็คก่อน แหม ก็วิจิตรการตาเหลือเกิน
โอ้สวยนะพี่ จัดเลยพี่
นี่ตัวที่สองนะจากร้านนี้
โอ้พี่ผมไม่พูดแล้วผมซื้อแล้ว
พ่อค้ากูจะมาขายเองพรุ่งนี้เย็ดแม่ ซื้อเสื้อไง ไอ้สัส รถเมล์ยูเอสว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยสัส เสียดายมันไม่เอามาเสียดายเว้ย
โอ้โอเคเลยนะท่าน
เป็นไง
ก็โอเคนะ
ไอ้ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยไอไม่ชอบไอไม่เก็บแนวนี้
ไอ้ไม่เก็บแนวนี้ ไปเก็บ
ไอซื้อไปเดี๋ยวไอตัดแขน ไอตัดแขนแล้วมันจะดู
ซื้อหาพ่อมึงแขนครับ
<laughs>
ซื้อตัดแขนแม่ง
เดี๋ยวจะหาว่าเสียราคาของหมด กล่าวคำอำลานิดนึง
เดี๋ยวใจเย็นๆยังอยากไปยังจ้าง
เอาเลยอย่างนั้นอ่ะพี่ไม่รอหรอก
ผม เป็นอะไรก็ได้พี่ฟอนต์ก็ได้แต่ขอแบบเป็นผ้าทรายแล้วก็เสื้อขาวก็เป็นผ้าทรายบางๆ
ไม่แน่ใจนะ มันจะมีเสื้อเทาเสื้อขาว ไม่รู้อ่ะ มันมีมาไม่เยอะวันนี้มีมาประมาณ
แต่มีพวกอักษรฟอนต์สวยๆไหม
ต้องลองมาดู ไม่ได้รื้อเลยไง
พรุ่งนี้เอามาพี่
ไม่รับปากอ่ะ ค่อยๆทยอย ไม่มีที่เก็บเยอะล้นเลยเนี่ย
ไปดูบุหรี่ก่อนเดี๋ยววนมาอีกทีนึงไปดูบุหรี่ก่อน
ลูกกะหรี่จีกระดาน เหี้ยแม่งโดนไม่รู้กี่ควยสัตว์
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วไหนดูดิ ไหนดูดิ
นี่วันนี้ครับ กินเดย์ไนท์ เล็กๆน้อยๆกระเป๋าหนังติดไม้ติดมือมาครับ ผมไปคุยกับพ่อค้าอุ้ย
หงายกระเป๋าขึ้นหน่อยหงายกระเป๋าขึ้นนี้หงายกระเป๋าขึ้นนี้นี่หงายกระเป๋านี้
นี่ครับทำทรงมาครับ เคลือบมาอย่างดี โอเคครับถือว่างานดี
โอเค ไหน ดูนี่หน่อย ดูรูปแบบหน่อยไหนชูอย่างนี้ขึ้นมาชูอย่างนี้ขึ้นมาชูอย่างนี้ขึ้นมาแสงไม่เห็น ชูด้านเมื่อกี้ดิ
ชูด้านนี้
ด้านนี้
ครับ
อืม
ครับผม
ถือว่างานดีใช้ได้นะฮะ ไอ้พลิกข้างหลังหน่อยพลิกข้างหลังหน่อย
พริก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 กระเผ็ดนะครับพริก
อืม โอเคเลยครับ
โอเค ราคาก็
ราคา
420 บาทครับต่อมาแล้วครับ
420 บาทนะฮะ
แต่นี่ 420 ครับมึงไม่ต้องเสือกครับ คือ นี่เป็นชิ้นแรกครับชิ้นที่2เดี๋ยวสั่งพี่เขาทำ เป็นกระเป๋าคู่ แต่เราไม่ได้เอารูปมาเราก็เลยยังไม่ได้สั่งรูปให้ยังไม่ได้สั่งของให้เขา แต่ถ้าเขาเห็นรูปเขาก็คงรู้ครับ ชิ้นที่2น่าจะเป็นหลักพันพันขึ้นดีกว่า แต่ผมชอบเป็นกระเป๋าแนวนี้ครับเพราะกระเป๋าแบบนี้มันใส่ง่ายมันไม่เหมือนกระเป๋า วินเทจสมัยนี้ที่ไอ้นี่กันใส่โซ่กันมันดูยุ่งยากครับผมชอบเป็นแบบว่าติดเอว เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ใส่ของจุกจิก
แต่ก็โอเคนะเพราะว่าหนังมันก็ขึ้นบล็อกดีเหมือนกันใช้ได้
ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องหนังคือผมเน้นใส่ง่ายใส่สบายไม่ต้องจุกจิก
ในดูหนังนะครับว่าหนังหนาขนาดไหนลองปลดแป๊กดูฮะ
ปึ๊บ
แป๊กดูนะฮะ
ปึ๊บ
อืม
ไม่ หนังไม่หนาหรือไม่หนาคือมันไม่ซีเรียสแต่คือ เขาทำงานเขางานเขาเนียนดีครับ
อืม อืม
ชอบ ปึ๊บ
อืม
ง่ายดี
อืม
ไม่ต้องกลัวครับเพราะมันเราไม่ได้ใช้แบบว่าพลังแบบว่าดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเราก็ ใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆครับ
แต่วันนี้นะฮะใส่เป็นชุดหมีมาก็เลย <laughs> ไม่มีเข็มขัดรอง
ใช่ครับวันนี้ไม่มีเข็มขัดรองแต่ชอบครับชอบก็เลยซื้อมา เป็นคนง่ายๆครับซื้อของอย่าวุ่นวายมากครับ เพราะ
ผมเสียใจมากเลยแขนจำเมื่อกี้ผมเสียใจมากเลย
ใช่ครับคุณพลาดมากเลยคุณไม่ซื้อเสียงจำมา
140 บาทช่างมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปว่ากัน
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการสนทนาเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ